วันนี้เราจะมาทำ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า คนที่เคยกลั่นแกล้งคุณ ปัจจุบันนี้เขามีชีวิตยังไงบ้าง คนที่เคยกลั่นแกล้งคุณน่ะ ในปัจจุบันนี้เขามีชีวิตอย่างไร มีให้เลือกทั้งหมด 4 ภาพไพ่ 1 2 3 4 คนที่เคยกลั่นแกล้งคุณปัจจุบันนี้เขามีชีวิตอย่างไรบ้าง มีให้เลือกทั้งหมด 4 ภาพไพ่ 1 2 3 4 เรามาเริ่มทีมที่ 1 กันเลยนะคะ ทีมที่ 1 ความไม่จริงใจ ความไม่จริงใจ attachment ความไม่จริงใจ คนที่เคยกลั่นแกล้งคุณ ปัจจุบันนี้เขามีชีวิตอย่างไร คลิปนี้ก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ไม่น่าจะเกิน 20 นาทีคนคนนี้ไม่ธรรมดา คนคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาบอกได้เลย เขามีพลังงานของความเป็น ครูบาอาจารย์อยู่ในตัว คนคนนี้ มีพลังของความเป็น ครูบาอาจารย์อยู่ในตัว เป็นคนที่ อาภัพคู่ อาภัพคู่ แล้วก็ พลังที่มันอยู่ในไพ่เนี่ย มันบอกว่า เขาก็ไม่เคยจริงใจกับคุณเนี่ย ตัวเขานี้ก็ไม่เคยที่จะมีความจริงใจอะไรกับคุณอยู่แล้ว นะ ตัวคนคนนี้เขาก็ไม่ได้มีความจริงใจอะไรกับคุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอย่าถามเลยว่าเขา คิดร้ายอะไรกับคุณไหม ดูจากไพ่อะ ถ้าถามว่า ความเป็นไปได้ระหว่างตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย เหมือนคุณเนี่ย มี power มากกว่าเขาเยอะ คุณอะรวยกว่า คุณสมหวังในความรัก คุณรวยกว่า คุณเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือกว่า ส่วนตัวเขาเนี่ยทุกข์ใจเพราะคุณ กลายเป็นตัวตลก และสุดท้ายเขาก็ต้องยอมแพ้ไป ถ้าถามว่าชีวิตของเขาว่ามันเป็นยังไงนะเหรอ เอ๋ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่อยู่ในระดับ professional เลยนะ เนี่ย เป็นคนที่ฉลาดมาก เป็นครูบาอาจารย์ working woman professional teacher คุณทะเลาะกับคนที่เขามีความรู้มากกว่าคุณน่ะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ มีภูมิปัญญาความรู้อ่ะที่ มากกว่าคุณ คนคนนี้มีสติปัญญา มีภูมิปัญญาความรู้อ่ะ มากกว่าคุณน่ะเยอะ เป็นคนเก่ง โอ้โห เป็นคนฉลาด เป็นคนมีความสามารถ แต่คุณสวยกว่าเยอะ ความสวยความน่ารักของคุณอ่ะ คุณเป็นคนที่สวยกว่าเยอะ คุณไม่ได้เป็นคนสวยธรรมดานะ คุณเป็นคนที่สวยมาก แล้วก็มีคนมาจีบอะไรอย่างเงี้ยเยอะ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นพวกบุฟเฟ่ ถึงมีแฟนนะ แต่แฟนก็ไม่ให้เงินใช้ ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงลูกตามลำพัง ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ลำบากมาก ตกระกำลำบาก ต้องทำงานหนักเลี้ยงดูลูกตามลำพัง ถึงมีผัว ผัวก็ไม่ให้เงินใช้ลำบากมาก แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่ฉลาด มีสติปัญญาดี เขาเป็นคนที่ฉลาดมากนะ เนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงดูตัวเอง เขาเป็นคนที่แบบเจ้าเล่ห์เป็นคนเจ้าเล่ห์มีคนนับหน้าถือตาอะไรเขาเยอะ ชีวิตของเขาเนี่ยพบกับความล้มเหลวทางด้านความรัก ชีวิตของเขาเนี่ยถ้าเทียบกับคุณน่ะ มันคนละเรื่องกัน เขาเป็นคนที่ไม่มีความสุข เหมือนนกที่ถูกขังในกรง เขาเหมือนตัวตลกอะที่ไม่มีใครอยากจะคุยด้วยอะคนคนนี้เหมือนตัวตลกอะไม่มีใครอยากจะสนใจเขาอะยกเว้นคนที่บ้าๆเหมือนกัน คนที่มันบ้าๆเหมือนกันน่ะ ก็อยากจะคุยกับเขา ตัวเขาเองอะก็เดินหันหลังให้คุณพ่ายแพ้ไปแล้ว มาทางฝั่งตัวคุณเนี่ยนะ คุณน่ะ เป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือมากกว่า คุณมีตังค์คุณดูสมหวังในความรัก คุณเป็นคนที่เคร่งศาสนา คุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงชอบร้องรำทำเพลง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากกว่าเขานะ ที่สำคัญน่ะ คุณน่ะรวยกว่า เป็นอารมณ์แบบประมาณว่าคุณน่ะรวยกว่า สวยกว่ารวยกว่า มีตังค์มีเงิน มีคนมารัก มีตังค์มีเงิน มีคนมารัก มีเงิน มีเงินมากกว่า สวยกว่า มีคนมารัก มีคนมาอุปถัมภ์ มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากกว่า คุณน่ะจะมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากกว่าเขา ในขณะที่ว่าเขาอ่ะ เป็นคนที่มีวิชาการความรู้มากกว่าคุณ แต่ตัวคุณเองคุณก็เป็นคนที่ฉลาดนะ คุณไม่ใช่คนโง่นะ คุณเป็นคนฉลาด คุณไม่ใช่คนโง่ แต่ทางเนี้ยเขามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ มีคนให้การยอมรับในความสามารถ เขาเป็นคนที่เจ้าเล่ห์ เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่เจ้าเล่ห์ ในบางคนน่ะ ก็มองว่าเขาอ่ะ เป็นพวกมิจฉาชีพ เป็นมิจฉาชีพที่ต้องติดคุก เป็นตัวตลก เป็นมิจฉาชีพ ตัวเขาเองเขาก็ไม่มายุ่งกับคุณหรอก เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะ ก็รู้แล้วไงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ขี้อิจฉา คุณก็เลยไม่อยากจะยุ่งกับเขา เขาก็ไม่คิดจะยุ่งกับคุณนะ คนคนนี้เขาก็ไม่ได้คิดจะยุ่งกับคุณ ตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้คิดจะยุ่งกับเขา คุณก็ไปไหว้เนี่ย เหมือนคุณอะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม ไปไหว้พระศิวะ ขอพรให้ตัวเองหาเงินได้เยอะๆ ตัวเขาเองเขาก็ทุกวันนี้เขาก็ลำบากนะ มีปัญหาเรื่องเงิน เขาก็ลำบากนะเนี่ย เหมือนเขามีปัญหาเรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องคดีความ มีปัญหาเรื่องหนี้สิน มีปัญหาเรื่องเงิน แล้วก็คนก็ไม่ค่อยชอบเขาสักเท่าไหร่ จบค่ะ ทีมที่สองค่ะ Envy ค่ะ ขี้อิจฉา Envy ขี้อิจฉา ไพ่ของความริษยา ก็มาดูกันเลยนะคะ เราจะดูเป็น comparison การเปรียบเทียบนะ comparison เนี่ยเหมือนคุณเกลียดคนคนนี้มากเลยนะ คุณอะเป็นพวกสายยานพญานาคมาเกิดนะเนี่ย คุณเกลียดคนคนนี้มากเลยอะ ทำไมได้ไพ่ใบเดิม ต่างคนก็ต่างอยู่ เขาก็ไม่มายุ่งกับคุณนานแล้ว ตัวเขาก็เป็นคนที่มีบุญวาสนาดีนะคนเนี้ย คนคนนี้เป็นคนที่มีบุญวาสนาดีนะ เขาอะได้สามีที่ดี ได้ลูกที่ดี คนคนนี้ได้ภรรยาที่ดี ได้ลูกที่ดี ได้สามีที่ดีเขาได้ลูกที่ดี ได้สามีที่ดี เขาไม่มายุ่งกับคุณแล้ว คนคนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียง เขาเคยทะเลาะกับคุณ คุณก็คงไม่มายุ่งกับเขาเหมือนกันน่ะ เหมือนกับว่าเขาก็จะนอนของเขาเฉยๆอ่ะ ไม่มายุ่งกับคุณ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเขาเดินหันหลังให้คุณไปนานแล้ว ทุกวันนี้เขาก็แค่นอนฝันอะไรของเขาไปเรื่อยเปื่อย ฝันหาเลขหวยอะไรแบบนี้ เขาก็เป็นแค่ แม่บ้านคนหนึ่งเป็นแค่พ่อบ้านอันนี้ก็เหมือนเป็นผู้หญิงอะนอนฝันหาเลขแล้วก็มีลูก อันเนี้ยพ่อ แม่ลูก เคยทะเลาะกับคุณอะแต่ตอนนี้งานเขาก็โอเคนะ หน้าที่การงานของเขาอะมีความมั่นคงนะ หน้าที่การงานของเขาก็มีความมั่นคง เขาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องหนี้สินนะ เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องหนี้สินเขาสามารถหาเงินได้ทั่วโลก หน้าที่การงานเขาอะมั่นคงแต่ว่าเขาเคยทะเลาะกับคุณแรงๆอะตอนนี้ก็ไม่มายุ่งกับคุณตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ได้ลำบากเรื่องเงินนะคุณก็พอมีเงิน คุณน่ะเป็นคนที่ชอบเข้าวัดทำบุญคุณก็หาเงินได้เรื่อยๆคุณจะได้เจอเนื้อคู่จะได้แต่งงานอันนี้เป็นไพ่การแต่งงานนะคุณน่ะจะได้เจอเนื้อคู่จะได้แต่งงานคุณมีตังค์คุณชอบเข้าวัดทำบุญ ความรู้สึกของคุณอ่ะคือคุณอ่ะอยากจะเอาชนะคนคนนี้ คุณอ่ะเกลียดคนคนนี้มาก คุณก็เป็นพวกแบบคุณเป็นคนที่มีพญานาคปกป้องคุ้มครอง คุณเป็นคนที่มีพญานาคปกป้องคุ้มครองส่วนคนเนี้ยเขาก็เป็นพญานาคมาเกิดเนี่ยมีหางเหมือนเป็นงูเลย อันนี้เขาก็ฝันเห็นมังกร อ่ะคนเนี้ยเขาก็ฝันเห็นพญานาคผู้ชายคนเนี้ยก็เป็นพญานาคหมายความว่า คุณอาจจะเป็นพวกสายยานพญานาคอ่ะเหมือนคุณอ่ะเป็นสายยานพญานาคเขาก็เป็นสายยานพญานาคเขาก็ชอบฝันเห็นพญานาค เคยทะเลาะกันแรงๆอ่ะเขาก็ไม่อยากจะยุ่งกับคุณ ถ้าถามว่าเขาเดือดร้อนเรื่องเงินไหมคำตอบก็คือไม่ ไม่ คำตอบก็คือไม่เพราะว่าได้ไพ่ดีอยู่ เขามีความมั่นคงทางด้านการเงินไม่ได้มีหนี้สินอะไร ถึงจะไม่รวยมากแต่ก็จัดว่าหน้าที่การงานมั่นคง การเงินมั่นคงหน้าที่การงานมั่นคง แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายดี จบค่ะ ก็ไม่ได้ว่าแย่มากเพียงแค่ว่าเขาอาจจะทะเลาะกับคุณแรงอะแต่ว่าในชีวิตจริงของเขาเขาก็ เป็นแม่บ้านเป็นพ่อบ้านเนี้ยไม่ได้มีอะไรมาก มาดูทีมที่3ค่ะ นางฟ้าแห่งความรัก นางฟ้าแห่งความรัก แองเจิล ไพ่มันบอกว่าคุณน่ะเลี้ยงพวกกุมารทองรักยมด้วยหรือไม่คุณก็เคยทำแท้งมาก่อนน่ะ เหมือนคุณน่ะเคยทำแท้งมาก่อนคุณอยากจะแก้แค้นเขา คุณก็เป็นคนที่ มีความศรัทธาในพระแม่อุมา มีความศรัทธาในศาสนา อาจจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมหรือพระแม่อุมาก็ได้ เหมือนคุณน่ะต้องการแก้แค้นเขาอะ เนี่ยมีเด็กขึ้นอีกแล้วเนี่ยมีเด็กน้อย เด็กน้อยน่ารักคิวปิดคิวปิด ผีเด็ก เทวดาเด็กชัวร์เลยคุณเป็นพวกเลี้ยงกุมารทองหรือเปล่า เนี่ยไพ่โจรอันเนี้ยนักฆ่า ฉันคือนักฆ่าล่าหัว ฉันเอามีดเนี่ยตัดคอแล้วก็ขโมย พอตัดคอเสร็จก็ขโมยเอาหัวมันไปขึ้นรางวัลเป็นนักฆ่าโจรนักฆ่า นกยูง คุณอาจจะนับถือทาง พระขันธกุมาร นับถือทางเทพนะใบเนี้ยสัญลักษณ์นกยูงเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของพระแม่สุรสวดี พระขันธกุมารแล้วก็พระกฤษณะ ส่วนใบเนี้ยจะเป็นตัวแทนเจ้าแม่กวนอิมพระศิวะพระแม่อุมาก็ได้ คุณเป็นคนที่มีความเชื่อทางด้านศาสนานะ คุณเป็นคนที่มีจิตศรัทธา คุณเป็นพวกงมงายคุณเป็นคนที่มีความเชื่อทางด้านพวกศาสนา แล้วคุณก็เลี้ยงพวกกุมารทองรักยมด้วย คุณเป็นพวกงมงายอ่ะ เขาก็ระแวงคุณคุณก็ระแวงเขานะ เหมือนคุณน่ะได้ไพ่โจรได้ไพ่นักฆ่า ตัวเขาเองอ่ะก็มีคนอิจฉาเขาเยอะ ตัวคนคนนี้มีคนอิจฉาเยอะ ตัวเขาเองอ่ะก็มีปัญหาต้องไปหาหมอ อาจจะไปฝังเข็มหรือไปหาหมออ่ะ มีคนอิจฉาเขาเยอะ สุขภาพไม่ดี เขาจะได้รับข่าวดีจาก ทางไกล คนคนนี้ เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพ มีคนอิจฉาเขาเยอะ เพราะเขาเป็นคนที่เก่ง เขาเป็นผู้ชายที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นนารีปราบสิงโต อันเนี้ยเป็นคนหาบ่อน้ำ เป็นคนที่ใช้ไม้สามง่าม หาตาน้ำ เขาเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ เนี่ย เขาเป็นคนที่หาเงินเก่ง เขาเป็นคนที่ใจกล้า แต่ตอนนี้เขามีเรื่องที่กำลังกุ้มใจอยู่ ณ เวลานี้ตอนนี้เขาก็ มีเรื่องกุ้มใจ เขาคนคนนี้เขาจะมีปัญหาส่วนตัวของเขานะ อาจจะเรื่องสุขภาพ เรื่องที่มีคู่แข่งเยอะ เขามีเครียด เขามีความเครียดอ่ะ เขาเครียดเรื่องสุขภาพ เครียดเรื่องที่มีคู่แข่งในสายงานเยอะ แต่เขาจะได้รับความช่วยเหลือ จากคนทางไกล คนนี้เป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนที่ใจกล้า เป็นคนที่หาเงินเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ใจกล้า เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะไม่มีใครทำอันตรายอะไรเขาได้ เพราะเขาเป็นคนใจกล้า เขาเป็นนักรบหญิง เป็นคนที่แบบ มีความกล้าหาญไม่แพ้เพศตรงข้าม เขาอาจจะนับถือพระแม่อุมา พระแม่ทุรคา พระแม่อุมา เขาก็มีเรื่องเครียดของเขาอยู่นะ อาจจะเครียดเรื่องหาเงิน แต่เขาก็จะได้รับข่าวดีนะ อันนี้เป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยนะ เป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยได้รับข่าวดี เหมือนคุณน่ะ แบบ จะเล่นงานเขา คุณน่ะ จะไปเล่นงานเขาอะ แล้วเขาก็เลยเครียด เขาเครียดเพราะว่าเขาอาจจะทำคุณไว้เยอะ เขาอาจจะเครียดเพราะว่าเขาก็ ก่อบาปก่อเวรกับคุณมาเยอะก็ได้ เขาเครียดเพราะว่าเขาอาจจะเคยก่อบาปก่อเวรกับคุณมาเยอะ เขาก็เลยเครียด กลัวว่าคุณจะมาแก้แค้น ใบสุดท้ายค่ะ ผู้ชายที่มีความรัก ผู้ชายที่มีความรัก เรามาดูกันนะคะ ฉันหลงทางเหมือนคนตาบอด เศรษฐีนี ซาตาน ไม่ให้เข้าบ้าน คุณไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก คนคนนี้เขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูง ไม่ใช่คนที่จะคุยกับเขาได้ทุกคน เขาเป็นคนรวย เป็นคนรวย และตอนนี้เขากำลังมีความอาฆาตพยาบาทในใจ คนคนนี้มีความอาฆาตพยาบาทในใจ ปัญหาที่เขาเผชิญอยู่ตอนนี้ เขามืดแปดด้านเลย ณ เวลาเนี้ยตอนนี้คนคนนี้เขามีปัญหาที่เขาอะแก้ไม่ได้ คนคนนี้ ณ เวลาเนี้ยตอนนี้เขากำลังมีปัญหาที่เขาแก้ไม่ได้ เขากำลังเครียดมีปัญหาที่แก้ไม่ได้ เนี่ยคนตาบอด เขากำลังมีความอันเนี้ยเป็นปีศาจน่ะ ความอาฆาตพยาบาท โกรธแค้นอาฆาตพยาบาท เขามีความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทในใจ เขามีปัญหาที่แก้ไม่ได้เหมือนคนตาบอด คุณไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก เพราะเขาเนี่ยสร้างกำแพงปิดกั้น ถ้าคุณอะแชทไปหาเขาอะเขาก็บล็อกไลน์ เขาจะบล็อกคนคนนี้ อันนี้คือความหมายของมันคือบล็อกเฟซบล็อกไลน์ไม่คุย กลัวรวยมึงรู้ไว้ เนี่ยเศรษฐีนี เขาเป็นคนที่มีลูก เขาเป็นคนที่มีลูกชายลูกสาว แล้วก็ตัวเขาเองอ่ะก็มีคนรักนะ เหมือนเนี่ยเขาเป็นเศรษฐีนีที่มีลูกชายลูกสาว ตอนนี้เขาตาเขาบอดน่ะ เขาไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง แต่เขาอ่ะมีคนรักนะ คนที่รักเขาอ่ะก็เอาของขวัญมาให้ ซื้อของขวัญมาให้ตัวเขาแล้วก็ลูก เขากำลังมีปัญหาชีวิตที่ยังหาทางออกไม่เจอ ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยเขากำลังมีปัญหาที่เขาเครียดมาก เขาหาทางออกไม่เจอ ส่วนตัวคุณเองอ่ะก็คิดแค่ว่าอยากจะเอาชนะเขา คุณก็คิดแค่ว่าคุณน่ะอยากจะเอาชนะเขา คุณเป็นคนมีตังค์ คุณเป็นคนมีความรู้ อันนี้คือเคยทำแท้งมาก่อน คุณน่ะ เคยให้เงินคนไปทำแท้ง หรือไม่คุณก็เคยพาเพื่อนไปทำแท้ง หรือไม่คุณก็เป็นพวกที่แบบ เคยทำแท้งมาก่อน ตัวคุณน่ะเป็นคนที่ชอบเอาชนะคน คุณเคยพาเพื่อนพาญาติไปทำแท้งอ่ะ ตรงเนี้ยมันเป็นกรรมนะ มันทำให้คุณน่ะไม่มีความสุข คุณน่ะมีเพื่อนฝูงเยอะ มีบางอย่างอ่ะที่ว่าคุณน่ะ ผิดหวัง เป็นอันเนี้ยจริงๆอ่ะมันเป็นคนที่แบบ ไม่สมหวังในความรักอ่ะ ยังรอให้แฟนเก่ากลับมา คุณเป็นคนที่ไม่สมหวังในความรัก คุณมีเพื่อนเยอะ คุณเป็นคนมีความรู้ คุณชอบเอาชนะ คุณเป็นคนมีตังค์นะ แต่คุณเป็นคนที่ เหมือนทำกรรมบางอย่างมาทำให้ตัวเองไม่มีความสุขเท่าไหร่ เหมือนคุณน่ะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ ตัวเขาเองเขาก็ไม่มีความสุขนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะบล็อกทุกคนเลย เขาเป็นคนที่ไม่คุยกับใครง่ายๆ ถ้าคุณ add Facebook ไปหาเขาอ่ะ เขาก็บล็อก หรือไม่ก็ลบทิ้ง ถ้าคุณ add Facebook ไปหาเขาอ่ะ เขาจะลบ Facebook คุณทิ้ง หรือไม่ก็บล็อกไปเลย เพราะเขาไม่อยากจะคุยด้วย ปัญหาที่เขาเผชิญอยู่ตอนเนี้ย เขายังแก้ไม่ได้ เขามีปัญหาที่เขาเผชิญอยู่ตอนเนี้ยเขายังแก้ไม่ได้เหมือนตาบอดอ่ะ เขามีความโกรธอาฆาตพยาบาท มีความแค้น แต่เขาเป็นคนมีตังค์ เขาเป็นคนมีตังค์นะ คนที่ชอบเขาก็มี มันหมายความว่า คนคนนี้เขาไม่อยากคุยกับคุณ เขาก็จะบล็อกเฟซบล็อกไลน์คุณ ถึงเขาจะเกลียดคุณมากนะ ถึงเขาจะเกลียดคุณมาก แต่เขาเลือกที่จะบล็อกเฟซบล็อกไลน์ไม่คุยกับคุณ ถึงเขาจะเกลียดคุณมากอ่ะ เขาก็จะเลือกวิธีการบล็อกเฟซบล็อกไลน์ไม่ให้คุณเข้ามาหาเขาง่ายๆ เพราะเขาเองเขาก็อยากจะแก้ปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่ ตัวคุณน่ะ อยากเอาชนะเขาอ่ะ แต่เขาอ่ะไม่คุยกับคุณ เหมือนคุณน่ะ อยากจะเอาชนะเขา แต่เขาเลือกที่จะไม่คุย ต่อให้คุณโทรไปเขาก็ไม่คุย คุณไม่ใช่คนจนนะ จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนมีตังค์นะ เนี่ย คุณเป็นคนมีเงินนะ แต่เขาก็มีเงินน่ะ เขาก็ไม่ได้จน คนที่ชอบเขาก็มีนะ คนที่รักเขาชอบเขาเงี้ย คนที่รักเขาชอบเขาก็มี เขาก็ไม่ได้สบายอะไรหรอกแต่ว่าถ้าถามว่าเขาจนไหมคนนี้เขาไม่จนนะ เขาก็ไม่ได้สบายอะไรมากอ่ะเขาก็ยังต้องทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวเขาอ่ะเพราะว่าเขาก็มีภาระลูกเต้าต้องรับผิดชอบ เขาก็ยังต้องทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวถ้าไม่มีลูกเขาก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงดูพ่อแม่ทำงานหาเงินเลี้ยงดูตัวเอง ถ้าเขาไม่มีลูกเขาก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงดูพ่อแม่ อันนี้ก็คือเขาตัดสินใจว่าจะบล็อกเฟซบล็อกไลน์คุณเขาอะไม่ชอบคุณอยู่แล้วล่ะโกรธบอกได้เลยว่าเขาโกรธ ถ้าถามว่าเขาจะมายุ่งกับคุณไหม คนนี้เขาไม่มายุ่งกับคุณหรอกสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ